ขอกราบสวัสดีครับ FC ที่รักทุกท่านนะครับ เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 10:22 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ทรงเปิดหอโหวดร้อยเอ็ด ซึ่งตั้งอยู่กลางเมืองในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด หน้าบึงพระลานชัย โดยนายบรรจง โฆสิตจิรนันท์ นายกเทศมนตรีจังหวัดร้อยเอ็ด และผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดจัดสร้างขึ้น ด้วยงบประมาณกลางของรัฐบาล และเป็น1 ใน 3ของการดำเนินงานพัฒนาสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด เพื่อสร้างการจดจำและเอกลักษณ์ของเมือง โดยการนำโหวดเครื่องดนตรีพื้นบ้านประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่คิดค้นและพัฒนา โดยนายทรงศักดิ์ประทุมศิลป์ ศิลปินแห่งชาติปี 2562 สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีพื้นบ้านอีสาน มาสร้างเป็นหอชมเมืองรูปทรงโหวดบนเนื้อที่ 124 ไร่ สูง 101 เมตร เทียบเท่าอาคารสูง 35 ชั้น สร้างเสร็จเมื่อเดือนธันวาคม 2563 ในการนี้ได้ทอดพระเนตรภายในหอโหวดเริ่มที่ชั้น 2 จัดแสดงพิพิธภัณฑ์ แสดงเรื่องโหวดซึ่งปรากฏในวรรณกรรมพื้นบ้านอีสานเรื่องพญาคันคาก บอกเล่าความเชื่อของชาวบ้านเรื่องพญาแถนหรือพญานาค ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อความเป็นอยู่ของชาวนา นำมาสู่พิธีขอฝนโหวดที่ใช้เป็นเครื่องมือที่ผู้คนใช้แกว่งให้เกิดเสียงดัง เพื่อส่งเสียงถึงพญาแถน เพื่อขอให้ฝนหยุดตกเมื่อได้รับน้ำฝนเพียงพอแล้ว ซึ่งโหวดเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านอีสานประเภทเครื่องเป่าไม่มีลิ้นทำด้วยไม้ไผ่เฮี้ย เสียงของโหวดเกิดจากการเป่าลม ต่อมาเวลา 12:56 น.เสด็จพระราชดำเนินไปติดตามการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดี ที่มณฑลทหารบกที่ 27 ค่ายประเสริฐสงคราม ในการนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทแก่คณะทำงานโครงการทหารพันธุ์ดี และบุคลากรโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช